สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลส์วิทย์อีกแล้วนะครับ กับบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร สาขาอากาศอำนวย วันนี้ก็จะพาดูรถเกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงสวยๆ อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น 2.4 นะครับ เป็นตัวมิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ได้ซุ้มล้อสวยๆ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวยกสูงพรีรันเนอร์นะครับ สีก็เป็นสีบรอนซ์นะครับคันนี้ ภายนอกสวยๆ เลยนะครับ สีก็เป็นสีเดิมนะครับ ช่วงล่างก็ยังใหม่ๆ อยู่เลยนะครับคันนี้ สวยมากเลยนะครับ คันนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์เดิมๆ จากโรงงานเลยนะครับ มาดูภายในกันเลยนะครับ ตัวนี้ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ หนังเดิมๆ จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ สวยมากเลยนะครับ เบาะฝั่งคนขับตัวนี้ก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเบาะหนังเกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ 39,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยนะครับสำหรับรถมือสองคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ โทรไลน์ แอดไลน์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ